สวัสดีครับผมก็พามาดูรถ limited อีกคันหนึ่งนะฮะ Thunder Shot Mark II Momoe Haruko Special ก็ เป็นศิลปิน ดาราของญี่ปุ่นพร้อมลายเซ็นแต่ไม่ใช่ แต่นี้เป็นกล่องปริ้นลายเซ็นก็เลย ไม่ใช่ หมึกเขียนสดนะฮะ ผมคิดว่าไม่น่าใช่หมึกเขียนนะน่าจะเป็นปริ้นมากกว่าเนี่ยถูแล้วมันก็ไม่ออกถ้าเป็นหมึก เพราะว่าถ้ามาเซ็นทุกกล่องผมว่าเหนื่อยนะ ไม่รู้ละกันแต่ถ้าใครคิด ว่ามันคือลายเซ็นจริงก็คอมเมนต์กันได้ไม่ว่ากันนะ อันนี้ก็เป็นรหัส92190หมายความว่าไม่มีรีก็ยากสเปคโดยทั่วไปก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะชมพูล้วนๆบนขาวใครบอกว่าทรงมันคุ้นๆใช่ ทรงเดียว กับ Thundershot เกาหลีกับ Thundershot Pink นะฮะ Thundershot Pink ผมยังไม่เคยรีวิวเนาะแต่ Thundershot เกาหลีเคยรีวิวแล้ว ของมันจะคล้ายกันเลยนะด้านในก็ประกอบไปด้วย ยางโดนัทสีชมพูนะครับ ล้อโต ล้อ5ก้านโต ชุดเฟือง MS โครงพาร์ทสีชมพู โครง center สีชมพูเป็นแบบสวิตช์เขี่ย อันเนี้ยปัดไปปัดมาคือสวิตช์เขี่ยแต่ถ้าสวิตช์หมุนก็จะหมุนหมุนแบบนี้นะฮะ body เป็นชมพูใสซึ่งเหมือนกับตัว Thundershot ของเกาหลี สติกเกอร์จะเหมือนตัว Thundershot Pink ปกตินะครับแต่ว่าตัวนี้มีความเพิ่มเติมมาก็คือมีสกรีนนะฮะที่ไม่เหมือนกับ Thundershot Pink แล้วก็มีตัวหนังสือเป็นชื่อของศิลปินนะฮะ อะไรนะ ไฮโกะโมโมเอะอะไรเนี่ยนะประมาณนี้ ด้วยความที่เป็นเอกลักษณ์นั่นแหละคู่มือการประกอบเป็นโทนสีชมพูนะฮะจะสีชมพูทั้งกล่องเลยไม่ได้นะ โอเค ตามนี้ พร้อมกับรูปภาพ โปสการ์ด ซึ่งไม่มีลายเซ็น นะครับไม่ต้องดีใจว่าจะมีลายเซ็นนะไม่มีแต่ผมคิดว่า น่าจะมีตัว limited สักกล่องหนึ่งที่ว่ามันมีลายเซ็นนะฮะที่คนเขาไปหาศิลปินคนนี้มาเซ็นนะฮะเซ็นให้นะฮะผมว่ามีผมเชื่อแบบนั้น แต่เราไม่ได้มีลายเซ็นนะยกเว้นข้างกล่อง จริงๆมันจะมีอีกกล่องหนึ่งที่ว่าเป็นของศิลปินนะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าหามาได้จะมาให้ดูนะฮะ คลิปนี้ก็เลยจะมีความยาวเพียงเท่านี้แหละไม่ได้เยอะมากเพราะว่ามันเป็นการ unbox แกะกล่องดูข้างในแต่ไม่มีการประกอบนะครับ คลิปนี้เลยจบลงเพียงเท่านี้และก็เหมือนเดิมชอบถูกใจก็กดติดตามกันสนับสนุนกันด้วยการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้และไม่ลืมที่จะขอบคุณสปอนเซอร์อย่างไวรัส mini4wd นะครับ ใครทักไปทางเพจของเขาก็จะได้ส่วนลดอีก 15% นะฮะถ้าบอกมาจากช่อง White Cat ใคร อยากได้ลิงก์ร้านค้าอยู่ใต้คลิปทุกคลิปเลยทั้งเพจและ Shopee ของร้านไวรัส mini4wd นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ